สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่อง มลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายพ่อจ่อยนะคะ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าเนาะค่ะ จะมีแขกมาหา พ่อจ่อยหลายนะคะโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายพ่อจ่อยเพิ่นนัด เนาะค่ะเพิ่นว่าถ้า ตัวเด็ดๆถ้าเอามือใกล้เนาะค่ะ มื้อนี้คนก็เดินทางมาหลาย
มาตามนัดมาตามนัด พ่อจ่อยบอกว่า โค้งสุดท้ายมาเด้อ อาจารย์
มันสิว่าแม่นหลังหวยออกอีกล่ะติ มันสิเป็นประมาณนั้นดิ พุ่นน่ะทั้งสามล้อ
เป็นจังได๋คือดัง ชั่วพริบตาคักแน่
บ่เพียบแล้วหลายปีแล้ว
แล้วดัง
ก็ดังเป็นไดอยู่แล้ว มันบ่ได้เพียบดิ
เมือดแต่เมือดปะน่ะ
เมือด
แจ้งอยู่ที่ล่ะ
บอกอ๋อแจ้งก็แจ้ง
มันย้อนแสง
ว่าแต่เห็นตัวเลขเก่าแล้วเนาะ
แล้วมานั่ง
แม่น
เปลี่ยน
เปลี่ยนเอาสั่น โอ้ยพี่น้อง FC ข่อยยื่นคักยื่นแน่
เออ
ฝันมุมแดงมุมขาวเว้ย
เปลี่ยนมุมแดง
มันก็ดีแต่มานั่งอยู่นี่
โอ้ยอยู่หันมันสิถือกล้องสิถือเข้าเจ้า
เขียนเขียนให้พ่อในเด้อได้เลขตัวใด
โอ้ลูกค้าโอ้ลูกค้าสั่น FC พอมาหลาย
อืม
เอาความเราไป
เดี๋ยวจ้าพุ่น
ถามหมู่ก่อนพ่อ
คนมาวันไหน
ถ้าเว้าเที่ยเดียว มันสิได้เว้าโดน
ได้เว้าดู
ยังจ้ายังบ่ทันได้อยู่ เพราะว่า
มื้อนี้พ่อจ่อยคือคักจ่อยใส่แขก
โอ้ยมื้อนี้บ่หนะบ่หลายเด้อ
มื้อนี้บ่หลายบ่พ่อ
บ่หลายเด้อมื้อนี้
บ่หลายบ่นี่
บ่มีวังจอดรถเด้อ
อืม
เพราะว่าพ่อจ่อยเพิ่นเว้ากักไว้เมื่อนั้นว่า ยังความฝัน ถ้าฟังโค้งสุดท้ายว่าสั่นวางสิเด้เนาะ
แม่น
แม่นบ่พ่อจ่อยท่านเปิดเผยไป
โค้งสุดท้ายไปนี่
โค้งสุดท้ายแล้ว
จ้า
มื้ออื่นมื้อเลขก็ออกแล้ว
จ้าละเต้
ถ่ายภาพนิ่งยกโป้ให้จักบาทแน่นะพ่อจ่อยโป้โหจักบาทแน่นี่ เออ
เอามื้อนี้มาตามนัดได้อพี่น้อง FC นะครับพ่อจ่อยว่ามาครั้งนั้นมื้อนั้น แล้วบอกว่าก่อนหวยออก2วันหรือ3วันประมาณนี้ มาเด้อว่าซั่นสิเปิดเผยความลับให้สู่ฟังว่าซั่นเด้
รับอันใดก็สิปล่อยมื้อนี้ล่ะ
ปล่อยให้หมด บ่ให้เหลือว่าซั่น
บ่มีกัก
แน่
ทั้งเยี่ยมทั้งหัว
FC มาพ่อจ่อย
เขียวแห้งวังอยู่แห้งล่อ
พ่อจ่อยยังอยู่ในน้ำอยู่เนาะ
ถ่ายภาพเนาะ
เห็นเพิ่นลงป่าอยู่หั่นว่าแม่นอุ้ยบนพ่อจ้อยมัดอันตึกป่า
แล้วไปเบิ่งเพิ่นแล้วเอ้าห่วย เอาไล่ไปเฮ้
ไปไปไปลูก ไปบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่เฮาบ่หยังดอกแม่บ่ต้องไล่
โอ้ยมาดูจำกันบ่ได้บ่ มันเปลี่ยนสถานที่
ยินส้มมันเว้ากันมา
สอสอมาแต่ไสเนาะพุ่น
ซอสอ
สอสุรินทร์
ซอ
สอ
แต่งตัวปานสอสอเว้ย
แจ้งตัวเอาเสียเขาใน
ตะพัดเพชรเลขเล่านี่เฮ็ด
พูดทิพย์แล้วเสียเขาในนะ
ต้องแต่งตัวดี
แจ้งไว้เด้
เอ
ย่านถือจับจุด
เออ
ต้องแซงไว้เตรียมไว้ต้องเท่ตลอด
เอาเบิ่งเบิ่ง
พี่น้องเบิ่งโลก
เพิ่นเฮ็ดหยังกันครับ ข่อยบ่มีหมองเขาแล้วเบิ่งแต่ข้างหลังแต่จ้อยก็ได้เด้อเฮาพ่อใหญ่จ้อยบ่แต่จ้อยข่อยว่าผิด
เอาแต่เสียงแล้วก็คือเก่าหั่นล่ะ
พ่อจ้อยคนดวงเฮงนี่
เบิ่ง
จังไดก็ถือดอก
ทำยังไงก็ถูก
จังได๋กระดัง
ซื้อ
จังไดก็ถือถ้ามันสิดังจังไดก็ดัง ว้าวซื่อๆก็ทนก็ซื้อถือ700วันนี้แหมขึ้นได้เงินเลย
พี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยแต่มันอยากเห็นพ่อใหญ่จ้อยว่าซั่น
ว่าเห็นก็เฝ้ามาที่ล่ะ
เดี๋ยวนี้ว่าเอาบุญ
เป็นบุญบ่ครับพ่อจ้อย
แม่นครับ
พ่อจ้อยปราบไว้เด้อนี่
ตั้งน้อยเต็มนิดเด้
มาปราบไว้ติ
งวดนี้แตกจ้างหมอลำสิ่งเด้อพ่อจ้อย
เอาพร้อมแล้วไปนี่
กำลังมาเหรอ
กำลังมาบ่ทันครบ
ยังอีก30ซองข้างหลังครับพ่อจ้อย
แสดงว่าคันแดงเขางวดนี้พ่อจ้อยต้องนี่เต็มนะ
พ่อจ้อย
จักสิเข้าบ่เข้าแล้ว
สามตัวแตกอีกหมอลำก่อนสิ่ง
เนาะ
คุณเรนูว่านานเกินไปว่ามีใครดูแล้วว่าสันเอาคำไปช่องเรื่องก็ได้เด้อครับเด้อเรนู
เด้อ
โอ้ยกำลังเด็ก
เฮ้ย ไปห้วย
เอาเงินมามันบ่อ่อนซ่อนนี่
มาบ่เฮามาเฮาข่อยผู้เดียววะนี่แม่
มันมวนมันมวน
โอ้หมาก็ยังแส่ซ่องสรรเสริญพี่น้องมา เอ้า ยังมีอยู่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งให้มื้อเจ้าเบิ่งทางนี้มันเป็นจังไดน่ะ จักหน่อยจักหลายนะครับ
แบตหมดพอดี
แต่ผู้งามๆแอดมินเฮาก็ได้ ครับ
เออบ่เป็นหยังเด้อคุณเรโนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
ผู้บ่อยากเบิ่งคันว่าด่วนก็บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไรนะครับ
เพราะว่าพ่อจ้อยบ่ห้าม
บ่ได้โศกมาอย่านี่เด้อเตี้ย
พลาดซอสท่อนละเนาะ
สิว่าแม่น
หนึ่งผู้ใดเข้ามาในช่องซุ่มมานี่ กดไลค์กดแชร์ครับหลายๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์ครับ ก็ให้เพิ่นมีค่าน้ำมูกน้ำมันมาออกพ่อจ้อย ออกพ่อจ้อยแล้ว ก็สิเห็นเลขพ่อจ้อยครับ ผู้ใดเสียก็ซื้อผู้ใดบ่เสียก็บ่ต้องซื้อ
เท่านั้นแล้วเนาะ
เงินไผเงินมัน อยู่ในถุงไผถุงมัน เอาพ่อจ้อยก็บ่เว้าหลายครับ พ่อจ้อยฝันเมื่อคืนนี่ พ่อจ้อยสิมีโชคไงครับ
บ่ทันได้ท่าน
เออพ่อจ้อยสิมีโชคไงพ่อจ้อยฝันว่า เขาจ้ำเขาครับ มันสิมีเขาก้อนหนึ่งครับ อยู่ในซ้ำครับ เป็นก้อนที่ทางเฮาเทออกจากหวดครับ แต่ว่ามันคือเป็นขนมนี่ แล้วโจกเขาอยู่ในกล่องนั่นจ้ำเขาที่อยู่ในซ้ำครับ กินครับ ก็ให้ระวังว่า เลขพ่อจ้อยงวดนี้ก็สิถึกสามตัวอีกแต่จังเถอะเบิ่งว่ามันสิถึกหรือมันบ่ถึก พ่อจ้อย ผู้ใดก็อยากให้พ่อจ้อยเปิดเผย คำว่าเปิดเผยนี่ ก็คือคันเปิดเผยไว้หลายเจ้ามือก็เอาไปเตรียมไปอั้นครับ
ครับ
ซื้อบ่ได้ครับ มันถึงเวลาพ่อจ้อยสิเปิดเผยแล้วครับ เอาจังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยสิเปิดเผยตัวใด เบิ่งเด้อพ่อจ้อยก็มีเวลาหน่อยๆหนึงพ่อจ้อยก็
มีแขก
แขกก็หลายครับ
ค่ะ
เอาเบิ่งครับเบิ่ง
เอา
โอ้ตัวไหนล่ะพ่อ844โอ้เลขเป่าตัวนี่
844 44กับ12
844ได้ครับ
เข่าจ้ำเข่าวัดติพอจอย
เขาจ้ำเขาครับ เขาจ้ำเขา ว่าพ่อจ้อยสิปล่อยเลขถือหรือบ่ถือแม่ยิ่งยางมาหาพ่อจ้อยสองคนครับ
มาทางนี้จักหน่อยแน่พ่อจ้อย
แม่ยิ่งยางมาหาพ่อจ้อยสองคน
ก็ได้เป็น44
แม่นครับ
ค่ะ
เลขตัวซื้อง่ายเลขว่าเนื้อหลาย เลขว่าได้กลับ
ผู้ลางคนก็ว่า มันสิเป่าไปฮอดไสเพิ่นว่า เป่าบ่เป่าเดี๋ยวก็รู้มือฮื้อ ว่ามันสิออกหรือบ่ออกตัวพ่อจ้อยปล่อยในมือนี้
มาแล้วเพิ่นนั่น
อย่าเฝ้าย่าน อย่าเฝ้าย่านอย่าเฝ้าอั้น อย่าไปอ่านมันมันบ่สิออกดอกเลขเป่ามันสิไปออก เลขเป่าบ่ออกดอก แต่จังเถอะเบิ่งว่าเลขสองคู่นี่สิออกบ่
จังใดก็ได้44ล่ะพ่อจ่อย
แม่ยิ่งยางมาหาพ่อใหญ่จ้อย สองคนครับ
อืม
แต่จังเถอะเบิ่งครับจังเถอะเบิ่ง ว่ามันสิออกอีหลีหรือสิออกอีหลิน
ออกที่ลีนเนี่ยพ่อจอย
เอาลงเลยจ้าพ่อ
เอาลงซะจ้า
ว่ามันสิออกอีหลีหรือออกอีหลิน
จำง่ายๆเนาะพ่อจอยเนาะ
แมนครับ
โค้งสุดท้าย 844
ฟังพ่อจ้อยไว้แล้วจังค่อยไปลงทุนครับคันบ่มักเลขพ่อจ้อยตัวนี้ก็บ่ต้องซื้อบ่ต้องลงทุน เงินเฮาสิบ่ได้เสียครับ ให้พ่อใหญ่จ้อยซื้อผู้เดียวถือผู้เดียวซะครับ เลขสิบ่ได้อั้นครับ คันซื้อหลายก็ อั้นหลายครับ
ให้ได้แต่พ่อจ้อยที่
แมนครับก็จังเถอะเบิ่งว่าเลขสองคูณสิออกบ่ครับ พ่อจ้อยก็อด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 แล้วก็อดครับ พ่อจ้อยสิให้ FC ทั่วโลก รุดหนี้รุดสินครับผู้ใดเสียพ่อจ้อยครับ ผู้ใดบ่เสียก็เกียกขี้เถ้าอยู่หั่นล่ะ เกียกดินเกียกงาอยู่หั่นล่ะ
สุดปลดนี่บ่พ่อจ้อย
แมนครับ ดวงพ่อจ้อยมาแล้วเฝ้าเอาครับ ผู้ใดก็นั่น ผู้ใดอยากได้ก็เฝ้าครับเฝ้าเบิ่ง ว่าพ่อจ้อยเว้าตัวใด ให้ระวังอันพ่อจ้อยเว้าสู่ฟังว่าดึกปลาดุกใส่ผ้าติดเอ็ดเป็ดครับ ดึกปลาดุกใส่ผ้าครับติดเอ็ดเป็ด
เดี๋ยวเลยเปลี่ยน8448
ให้ระวัง ให้ระวังครับ แม่ยิ่งสองคน ยางมาหาพ่อใหญ่จอย ไปจ้างเถอะเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นยังไงแม่ยิ่งยางมาหาพ่อใหญ่จอยสองคน พ่อใหญ่จอยเอาเข่าจ้ำเข่าครับ เมื่อคืนนี้ครับ เข่าแน่นอนเลขเข่าแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม บ่แม่นร้อยตัวนี้
บ่แม่นร้อยล้านละครับ
ล้านเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์
แต่เบิ่งเลขสองตัวนี้ว่าตัวใดสิเป็นตัวออก
ครับ
เลขสองคูณ หรือว่าสิมาบนล่างก็ได้เลขพ่อจ้อยก็ช่างเถอะเบิ่งครับ อย่าเฝ้าพากันลืมอย่าเฝ้าพากันเศร้า กันมันเต็มมันอันซุ่มพ่อจ้อยปล่อยออกไปให้ที่แรก เฝ้าลวงมาใส่ซุ่มนี้ อันสุดท้ายแล้วสุดท้ายคือสุดท้าย แม่ยิ่งย่างมาหาพ่อใหญ่จอยสองคนครับ
มันสิเป็นหยัง
เขาสิมาซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ ระวัง474ที่พ่อใหญ่จอยออกไปก้อนนั่นครับ ระวังครับ
เอาโค้งสุดท้ายเอามาเบิ่งให้ครบโลดไป
เอากับ
ซึ่ง474กับชุดของมือนี้ FC อาจจะลืมก็ได้
ชุดโค้งสุดท้ายกับ
ผู้ใดซื้อบ่เป็นบ่ได้474มันสิคือ727เดี๋ยวสิว่าหาว่าพ่อจ้อยบ่บอกครับ ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นหรือว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น จังเถอะเบิ่ง เบิ่งแล้วให้พิจารณาตัวของเจ้าของนำครับ
ครับ
อย่าไปหยุมแห้งอย่าไปหยุมหลายหนึงพ่อจ้อยก็บอกแค่เป็นแค่แนวทางครับ สิเสียผู้ใดเสียพ่อใหญ่จ้อย ผู้นั้นสำเร็จครับ สิคือคนบึงกาฬครับ เลข700ครับ เลข700นี่บ่มีผู้เสียครับ ผัวกับเมียเหยียบผิดกันอยู่นำพ่อจ้อยครับ
ถือบ่น้อยแสนบาดนี้
มึงบ่เสียกูจะเป็นผู้ซื้อเราก็ซั่นเมีย <laughs> ปาดไปซื้อถืออีหลีครับ600,000ครับ
ได้600,000
เป็นหนี้300,000ครับ
ปลดนี่
ลุยปุด
ลุยปุดงวดเดียวครับ
พ่อจ้อยได้ติปเท่าไหร่
นับเปเปเสนาพ่อจ้อย20,000ครับ
โอ้
ทั้งที่พ่อจ้อยบ่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวครับ
จ้า
ครับ
อันนี้คือคนสปอร์ตคนใจ
คนสปอร์ต
คนสปอร์ตครับ
สปอร์ตพี่น้องคอยไปใช้เหมือน
อันนี้ตัวงวด
ระวัง474ผู้ใดซื้อเป็นก็ซื้อก็ถือผู้ใดซื้อบ่เป็นก็บ่ถือ
474
ตัวใดก็ตัวระวัง
ตัว474
ตัวระวัง
ตัวระวัง
ค่ะ
มันสิคือ727
ตัวระวัง
เฮ็ดจังได๋ก็เป่า มันบ่เศร้าเป่าง่ายดอก เฮ็ดจังได๋ก็เป่า มันบ่เศร้าเป่าง่าย
มันบ่ขี้ข้านเป่าดิพ่อจ้อย
บ่เฮ็ดจังได๋ก็บ่เศร้าเป่า ก็จังเถอะเบิ่งว่ามันสิเป่าหรือบ่เป่าอีก2มื้อ อีก2มื้อมื้อที่2ก็แม่นแล้ว ก็จังเถอะเบิ่งว่า พ่อจ้อยสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี แต่ว่าเฮ็ดจังได๋ก็ถูก บ่อยากถูกก็ถูกคือเก่า ถูกแล้วเลข
พร้อมโชว์ไปบัด
ถูกแล้ว
เพราะว่าพ่อจ้อยมีแขก
เอาชุดแม่ห้างนั่งใหม่ชุดแม่ห้างนั่งใหม่เด้อพ่อจ้อยสิให้เด้อเบิ่งพ่อจ้อยอยู่นี่กดไลค์กดแชร์ครับ ชุดแม่ห้างนั่งใหม่ครับ
ใส่ล่ะครับชุดแม่
กดไลค์กดแชร์ให้ ไอ้ ที่เพิ่นมาออกพ่อจ้อยมื้อนี้ให้มีค่ารถค่าน้ำมันครับกดไลค์กดแชร์พละ4แชร์5แชร์ครับหลายๆครับกดครับกดไลค์ครับ กดไลค์ให้เอฟมินของเพิ่นที่เพิ่นมาทายพ่อจ้อยมื้อนี้ ชุดแม่ห้างนั่งใหม่ เอาตายเป็นตายก็พ่อจ้อยในมื้อนี้ครับ ซีซีตัวเดียวครับ ฟาดมัน
ซีซีตัว
ฟาดมันเลย ฟาดมันเลย
บ่ได้กลับตัวนี้
ฟาดมัน ฟาดมันเลย
ซีซีบ่กลับเนาะพ่อจ้อยเนาะ
พ่อจ้อยคุบน้ำก็สิคุบน้ำกันพ่อจ้อยสลบก็สิสลบน้ำกัน เฮ่ก็เฮ่น้ำกันครับ เฮ่ระวังนุ่งสินดีๆครับสินสิเฮีย
อืม
ย่ำเต้น
อันนี้คือสุดแม่นางนะแม่ห้างนางใหม่ที่จ้าน
แม ครับแมนพ่อจ้อยให้ซีซีตัวเดียวครับ กระจังเถอะเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่น กระจังเถอะเบิ่ง เอาสุดท้ายนี่ พ่อจ้อย
เอาโชว์ตัวเลขก่อน
ขอให้ FC ของพ่อจ้อยนี่ ทั่วประเทศไทยในทั่วโลกนี่แหละ มือเลขออกขอให้ในนับเงิน เปะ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  ให้โชคให้ลาภเปิดสู่คนที่เขาเบิ่งพ่อจ้อย กดไลค์กดแชร์ให้เอมินครับ เพิ่นสิได้มีค่ารถค่าล่ามาหาพ่อจ้อยครับ สุดไม่ห้างนั่งใหม่ครับ ซีซีตัวเดียวครับ ฟาดมัน
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ฟาดมันฟาดมัน
เอา
ฟาดมัน
เอาทั้งนี้นิ่งๆก่อนกันพ่อจ้อยขันมาทั้งนี้แล้วพี่น้องเพิ่นสิรอ
ฟาดเลย
เอาเตรียมแคปหน้าจอได้ FC
ชุดแม่ห้างนั่งใหม่ซีซีตัวเดียว
ซีซีตัวเดียวโคโล บ่ได้กลับพร้อม ผู้ใดบ่ถือเลขตัวนี้ ห้ามโทรมาเป็นเด็ดขาดเบาหวานกับความดันที่ขึ้น ถือได้ตั้งหาก
ตัวใดกอมค่ะพ่อจ้อย
ซีซี
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล844
สามตัว
844
844ที่พ่อจ้อย
แม่น ซื้อบ่ได้กลับยังบ่ถือกอยู่บอก77ก็บ่ได้กลับก็ยังบ่ถือกอยู่ก็จักสิจังไดคันเลขออก44กันยังบ่ถือกอีกห้ามโทรมาไปเด็ดขาด
เบาหวานขึ้น
เบาหวานกับความดันนี่ขึ้นมาทันทีแล้วถือกได้อีกต่างหาก <laughs> เด้อ เอา
มองกลางๆพ่อ มองกลาง บ่ท่านใดตรง
เอาถ่ายคลิปพี่น้องครับพ่อจ่อยเราแขกหลายมือนี้นะครับ
แขกกำลังมาหนึ่งพ่อจ้อยก็บ่มีเวลาสิพักผ่อนครับ
โค้งสุดท้ายของพ่อจ่อยนะครับ ตามนัด
844ครับผู้ใดสิไปนำพ่อจ้อยผู้ใดสิเตะต่อหรือบ่เตะหรือสิสลบบ่สลบก็ลองเบิ่งครับ
ตัวไหนก็พ่อจ้อย
844ครับ จังเถอะเบิ่งว่ามันสิเป็นอีหลีหรือบ่เป็นอีหลี โตระวังให้ระวัง474ครับ
ตัวระวังคลิป
ตัวไหนก็พ่อจ้อยระวัง
474ครับ พ่อจ้อยยังบ่หนีจากตัวนี้ครับ
ครับ
แต่จังถ้าเบิ่งว่ามันสิออกหรือบ่ออกพ่อจ้อยว่าออกอีหลีครับ บ่แม่นอีเหลนครับออกอีหลีครับ
ออกอีหลี
ออกอีหลีครับบ่แม่นออกอีเหลนครับออกอีหลีครับ
บ่แม่นออกอีเหลนแม่นบ่คะพ่อ
แม่นครับออกอีหลีครับ
ออกอีหลีตัวใดจ้า
บ่อยากถือกระถือ844
ฟังคักๆค่ะเอาลงซะพ่อวันนี้
844
ลงเอาบัดนี้
เอาสุดท้ายนี่แม่ห้างนั่งใหม่สิเปิดทุกคนครับ
ขอจังนั้นนะพ่อจ้อยขอ
แม่ห้างสุดแม่ห้างนั่งใหม่
พ่อมีแขกหลายครับเพิ่นถาม
เอาหวัดดีครับหวัดดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
สั้นๆพ่อจ้อยออกอีหลี ออกอีหลี
ออกอีหลี
ตัวใดพ่อจ้อย
844
แม่ห้างนางใหม่เด้พ่อ
แม่ห้างนั่งใหม่844
<laughs>
เอาตามนั้น
ปาดรถว่าแม่นเอาบุญบาดนี้
รถไหลมา จนบ่มีหม่องสิจอดพี่น้อง
สงสัยว่างวดนี้3844นี่หมอลำซิ่งอยู่นี่แท้แม่นบ่พ่อ
จ้า สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับพ่อ ครับ
แล้วมายืนถาม
ฉันมีแม่รัดก็สิมีพ่อให้ห้ามานำ
พี่น้องเพิ่นมาหลายพี่น้องเบิ่ง
บ่ครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
พ่อ อยู่บ้านใด
กาฬสินธุ์ มาคุณพ่อพ่อบอกสู่ฟังมึงรุ่งถือหลายปานใด
ดวงบ่ดีแม่ดวงบ่ดีมาก
โอ้สิมาแก้ดวง
ต้องเกิด
สิมาเสริมดวง
ต้องเกิดวันบ่ดีนะที่อันพ่อจ้อยเว้านะบ่
เลยว่าจะมาพอดีก็ได้ของดีพร้อมเลย
ครับเฮ้ย
โตได้ไรหยังล่ะพ่อ
ไปออกไปเลย
ของดีอันใด
มีแนวมาฝากว่าล่ะพ่อ
แม่ห้างนั่งใหม่ว่าหั่นละ
ตัวใดล่ะพ่อ
ได้อยุ่ไสบ่นึงหั่น ได้ตัวใดก็ชุดในห้างนั่งใหม่
เอ้าพ่อใหญ่จ้อยบ่ว่าหั่นแหม
ตัวใดค่ะ
844วันไหม
เนี่ย
ว่า
พ่อมักบ่พ่อ
มักก็บ่ได้กลับนะ
มาได้ยินของดีพอดีติพ่อ
แม่นมาได้ยินของดีพอดีไหม
ของแม่ห้างนางไม้บ่
ของแม่ห้างนางใหม่เนาะ
ตัวใดล่ะพ่อของแม่ห้างนางไม้
44แล้วว่าติ ตัวระวังอิหยังก็747ติ
474
โอ้474
ตัวใดเพิ่นว่าบ่อยากถือก็ถือ
เออบ่อยากถือก็ถือว่า844วางสิล่ะเอาเลยเฮาเนาะ
โอ้
มันเลย
ว่าซั่นแล้วว่า
โยมเลยเนาะพ่อเนาะ
งวดก่อนแล้วว่า ไอ้
ใส่รองเท้า
377แล้วก็ยังนั่นอยู่นะ โอ้จังว่ามาเห็นพอเฮฮากันแม่รัด ไอ้พอตื่นขึ้นมายังมื้อใดก็
FC ใส่วิจารณญาณใน
เอาได้ แม่นอันนี้นะ ข่อยซื้อแต่98มันออก89
ให้ FC โชคดีเนาะค่ะสำหรับแนวทางพ่อจ่อยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วก็ต่องวดก็จะทิมเนาะค่ะอ่ะเป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ตัวใดก่อน
แล้วว่าเลข12เราให้